ตายแล้วเริ่มสับสนแล้วนะคะ ก็เลยแบบเออมาขึ้นก่อนนิดหนึ่งนะคะ แล้วก็ อ่า ขอบคุณพี่ๆทุกคนนะคะที่มาให้กำลังใจเนาะ วันนี้อากาศดีมากนะคะ อากาศร้อนนะคะ แต่ก็คือร้อนกำลังดีนะคะ เดี๋ยวแพนจะหมุนกล้องให้นะคะ ไว้ตาแพนนี่ไม่เห็นแล้วนะคะ เดี๋ยวให้พี่ๆดูแสงแดดนะคะ สวยๆนะคะเนาะ เอ่อ แป๊บนะคะ อุ๊บ แพนหมุนกล้องขอโทษนะคะพี่ๆ เดี๋ยวสักสักสองทุ่มแพนก็จะไลฟ์ในเฟซนะคะ ในเฟซก็น่าจะ ทันตอนพระอาทิตย์ตกพอดีนะคะพี่ๆ ให้พี่ๆดูพระอาทิตย์สวยๆนะคะเนาะ ขอบคุณพี่ๆทุกคนนะคะ ขอบคุณหกล้านดวงใจนะคะ แล้วก็เจ็ดเลิฟนะคะ ที่มาอยู่กับแพนนะคะ ขอบคุณมากๆนะคะ พี่ๆเป็นยังไงกันบ้างเนาะ สบายดีไหมคะ โอ้แดดร้อนมากๆนะคะ วันนี้แล้วก็ไม่ได้กางร่มด้วยนะคะ ร่มก็มีตรงนี้นะคะ แต่ว่าใหญ่เกินไปเนาะ แพนก็กางเองไม่เป็นนะคะ ต้องให้แฟนมากางนะคะ พี่อาทิก็ทักทายแพนแล้วก็ทักทายทุกท่านด้วยนะคะ แล้วก็ทักทายแม่ใบนะคะ พี่ช้างนะคะ พี่ชัดชัยนะคะ กำลังจะทำงานพอดีนะคะ ขอบคุณพี่อาทีมากๆนะคะ ก็ยังจำได้เนาะ ตอนที่แพนเก็บชั่วโมงนะคะ พี่อาทีก็ อ่า เดินทางไปด้วยนะคะ แล้วก็ฟังแพนไปด้วยนะคะ ขอบคุณมากๆนะคะ ขอบคุณพี่ๆทุกคนนะคะ ที่อยู่ด้วยกันเนาะ ตั้งแต่วันที่เริ่มเก็บชั่วโมงนะคะ จนถึงผ่านแล้วนะคะ ก็ยังมาให้กำลังใจอยู่เสมอนะคะ ขอบคุณมากๆนะคะ สวัสดีพี่พรด้วยนะคะ พี่พรขอบคุณนะคะ ที่มาให้กำลังใจนะคะ เลิฟเก้านะคะ จากพี่พรนะคะ ขอบคุณมากๆนะคะ แม่ใบก็ทักทายพี่อาทีลูกนะคะ พี่ช้างก็คุณช้างนะคะ พี่ เอ่อ คุณช่างนะคะ คุณช่าง แล้วก็พี่พรก็ทักทายพี่อาทีด้วยนะคะ แล้วก็พี่อาทีทักทายพี่พร พี่ช้างก็ทักทายพี่พรนะคะ ขอบคุณพี่ๆทุกคนนะคะ ที่มาอยู่ด้วยกันนะคะเนาะ วันนี้ก็ อ่า ตอนแรกวางแผนว่าจะทำคลิปนะคะ ก็พอดีติดธุระแล้วก็แพนก็ขึ้นของเฟซแป๊บหนึ่งเนาะ แล้วก็ตอนนี้ก็ขึ้นของพี่ยู เดี๋ยวกะว่าจะลองขึ้นของเฟซอีกครั้งหนึ่งนะคะ ก็ช่วงนี้ก็กำลังเก็บชั่วโมงอยู่นะคะ ก็ฝากเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะพี่ๆ ของพวกเราก็ อ่า มีพี่ๆที่ผ่านแล้วนะคะ ก็ยินดีกับพี่ๆที่ผ่านด้วยนะคะ ก็ยังเหลือคนที่ยังไม่ผ่านเยอะเหมือนกันนะคะ พี่ๆก็ฝากเป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะคะ ก็ลองทำไปก่อนเนาะ อย่างของแพนเองแพนก็ อ่า ตั้งเป้าไว้ว่าถ้าสมมติว่าปีนี้ไม่ผ่านนะคะ แพนก็จะพักจาก อ่า พี่มาร์คก่อนเนาะ แล้วก็มาโฟกัสนะคะ อ่า กับพี่ยูนะคะ ให้มากขึ้นนะคะ แล้วก็ทำงานให้ตรงเวลานะคะ ก็วันจันทร์ก็ไม่ได้ไลฟ์เลยนะคะ ก็ต้องขออภัยพี่ๆด้วยเนาะ แล้วก็ไม่ได้โพสต์ใน อ่า ชุมชนด้วยนะคะ บางครั้งโพสต์อะไรเกินไปเนาะ ก็เกรงใจพี่ๆนะคะ ต้องมาอ่านมาเกะกะลูกตาหรือเปล่าไม่แน่ใจนะคะ ก็ ก็เลย อ่า งดโพสต์นะคะ ก็จะโพสต์แค่ขอบคุณ แล้วก็ทักทายเป็นบางครั้งนะคะ จากที่เคยโพสต์ทุกวันเนาะ ก็ขอบคุณพี่ๆด้วยนะคะ ที่เข้าใจนะคะ พี่พรทักทายแม่ใบด้วยนะคะ แล้วก็พี่ศักดิ์ชัยทักทายพี่พรเนาะ พี่อาทีก็ทัก อ่า ก็ส่งหัวใจมานะคะ แล้วก็พี่พรก็พี่ทักทายพี่ชัดชัยนะคะ พี่สลาห้าเมืองสวัสดีค่ะ ขอบคุณนะคะที่มาให้กำลังใจนะคะ ขอบคุณพี่สลาห้าเมืองมากๆนะคะ แล้วก็ อ่า พี่อินนะคะ ก็ทักทายพี่สลาด้วยนะคะ แล้วก็พี่อินทักทายพี่พรนะคะ พี่พรทักทายพี่ช้างนะคะ พี่อินก็แม่ใบจ้านะคะ พี่พรก็พี่อินนะคะ ขอบคุณพี่ๆทุกคนนะคะ ก็มาดูแสงแดดนะคะ สวยๆนะคะเนาะ ยังไม่ลงนะคะ ยังไม่ตกดินนะคะ ก็จะตกประมาณ อ่า สองทุ่มครึ่งนะคะ ถึงสามทุ่มนะคะเนาะ วันนี้แพนก็เลยแบบ เออ โอเค มาถ่ายให้พี่ๆนะ โอ้ รู้สึกว่าโอเคเลยนะคะพี่ๆ วิวตอนนี้นะคะ ดูในภาพแล้วก็สวยอยู่นะคะ โอ้ย พูดเอง เออเองนะคะ ชมเองนะคะ ดูโรซี่นะคะ อยากลงไปข้างล่างเนาะ ก็คือก็ให้น้องลงไปไม่ได้นะคะ เนื่องจากว่า อ่า แพนเขาเพิ่ง เขาเรียกว่าอะไรเนาะ เพิ่งพ่นยานะคะ พ่นยาหญ้านะคะ เมื่อ เมื่อวันก่อนเนาะ ก็ต้องเว้นระยะสักหนึ่งอาทิตย์นะคะ น้องโรซี่ก็คิดถึง คิดถึง อ่า สนามหญ้านะคะเนาะ เพราะว่าน้องก็จะชอบไปอยู่ที่สนามหญ้า แล้วก็ไปวิ่งเล่นนะคะ ตรงสนามหญ้านะคะ เดี๋ยวให้พี่ๆดูนะคะ เนี่ยค่ะ น้องโรซี่ก็จะชอบมาอยู่ตรงสนามหญ้านะคะ ตอนนี้ก็ลงไม่ได้เพราะว่าประตูแพนไม่ให้ลงนะคะ <chuckles> เพราะว่าให้หญ้า อ่า เดี๋ยวจะไม่สบายเนาะ หรือว่าเดี๋ยวเผื่อกินหญ้าที่เราพ่นยาไปนะคะพี่ๆ นี่ค่ะ พี่ๆแคปหน้าจอไว้เลยนะคะ สวยๆนะตอนนี้เนาะ โรซี่ โรซี่ โอ้ save highlight ได้ด้วยนี่ เดี๋ยวแพนจะลอง save highlight นะคะพี่ๆ แป๊บนะคะ นี่น่าจะโอเคนะคะ รูปนี้เนาะ สวัสดีพี่บ่าวอีสาน